ไอ ที ประจำบ้านสวัสดีครับ คลิปนี้ตั้งใจเอาวิธีตั้งค่าซีนแบบพิเศษที่โดยปกติแล้ว Motion Sensor รุ่นนี้นะครับทำไม่ได้นะครับ ก็เลยออกแบบมาให้พิเศษสำหรับกรณีที่ใครที่อยากจะเซ็นเซอร์คนเดินผ่านมาให้เปิดพัดลมหรือเปิดไฟนะครับ แล้ว delay ไปกรณีที่คนเดินออกไปหรือไม่มีคน ให้ปิดพัดลมตัวนั้นหรือไฟให้เรียบร้อย โดยมีการใช้การหน่วงเวลาด้วยนะครับ ปกติแล้วถ้าเกิดว่าตั้งค่าทั่วๆไปเนี่ยมันจะเพี้ยนๆหน่อยนะครับ ผมก็เลยพยายามที่จะออกแบบใหม่ ให้สามารถทำงานได้แม่นยำมากขึ้นนะครับ ลองเอาไปประยุกต์ดู ผมมีการใช้ซีน สาม ตัวในการเปิดพัดลมหรือหลอดไฟ หนึ่ง หลอดนะครับ คุณจะมีการพ่วงหลอดไฟมากกว่า หนึ่ง หลอดก็ได้ หรือมีอุปกรณ์หลายอย่างก็ได้ แต่ใช้ซีน สาม ตัวในการช่วยกัน อาจจะแปลกๆหน่อยนะครับ แต่ประยุกต์ใช้ได้นะครับสำหรับการใช้งาน Tuya PIR Motion Sensor ตัวนี้ซึ่งมีเสียงด้วยนะครับ ก็ใช้งานได้สุดท้ายผมทดสอบแล้วก็โอเคนะครับ จะมีซีน สาม ตัวมาดูกันเลยว่าทำงานร่วมกันยังไงบ้างนะครับ สังเกตดูตัวนี้จะติดติดดับๆนะครับ ผมจะใช้ซีนตัวกลาง จริงๆแล้วเนี่ยผมมีซีน หนึ่ง สอง สาม ดูดีๆนะครับ ซีนตัวกลางตัวนี้ดูก่อนเลย จะเป็นซีนที่เอาไว้ใช้ในการเปิดปิดไฟนะครับ ถ้าเกิดว่าการเคลื่อนไหวไม่มากพอเขาก็จะปิดอยู่ดี ฉะนั้นจะใช้ได้เฉพาะคนเดินนะครับ ตัว motion sensor ตัวเนี้ยเซ็นเซอร์ระยะกว้างนะครับ เฉพาะคนเดินผ่านไปผ่านมาหรือเคลื่อนไหวเยอะๆ ถ้าเกิดนั่งนิ่งๆ นั่งอ่านหนังสือเนี่ยครับเขาจะมองข้ามนะครับ ลองปรับดูนะว่าใช้งานได้ระดับไหนนะครับ ตัวนี้ต้องเดินผ่านจริงๆนะสำหรับตัว motion sensor ตัวนี้ สมมุติว่าอ่ะคุณติดตั้งกับหน้าร้าน หรือติดตั้งกับทางเดินอะไรก็แล้วแต่ที่รู้สึกว่าคนเคลื่อนไหวเยอะนะครับ detect ได้ว่าเคลื่อนไหวก็แล้วกันนะครับ กรณีนี้ผมเริ่มจากตัวนี้ก่อนดีกว่า เพื่อให้เข้าใจได้ง่ายขึ้น ผมจะ detect ว่า ตอนนี้มีการเคลื่อนไหวหรือเปล่านะครับ ถ้ามีการเคลื่อนไหวให้เปิดไฟแตงโม ผมใช้ไฟแตงโมอยู่ในห้องนั่งเล่นนะครับ แล้วก็ผมมีไฟห้องนั่งเล่นอีกชุดหนึ่งใหญ่ๆนะครับ ก็ถ้ามีการเคลื่อนไหวปุ๊บเนี่ยให้เปิดเลยเป็นไฟแตงโม แล้วก็ไฟห้องนั่งเล่นเปิดนะครับ ห้องนั่งเล่นเนี่ยจะมีหลายดวงนะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นลักษณะของการนับนะครับ ถ้าเกิดว่าตอนนี้ไฟเปิดแล้วเมื่อสักครู่นะครับ ให้ปิดการใช้งานตัวที่เป็นเซ็นเซอร์หลักนะครับ เซ็นเซอร์หลักจะเอาไว้ในการ detect ว่าถ้าไม่มีคนให้ปิดไฟนะครับ ตอนนี้คือปิดการทำงานชั่วคราวของซีนตัวนี้ ลองดูนะครับ ผมใช้ซีนตัวกลางในการจัดการนะครับ ซีนตัวกลางเนี่ยจะเป็นตัวที่คอยเปิดปิดตัวเองอยู่ตลอดเวลา ก็คือเปิดปุ่มเขียวเนี่ยครับ จะเขียวสลับกันนะครับ บางทีก็จะเทาเขียวเทาอะไรพวกนี้นะครับ ถ้าเกิดเราพบการเคลื่อนไหวเนี่ย เขาจะเปลี่ยนสถานะเป็นเขียวเทาเขียวเทาอยู่สลับกัน นะครับ ก็ประมาณนี้ ซึ่งการเปลี่ยนสถานะเราจะใช้ซีนตัวนี้ ถ้าเกิดว่ามีการตรวจสอบเจอว่ามีการเคลื่อนไหวปุ๊บเนี่ย ก็ให้ปิดซีนเป็นสีเทา ซีนตัวนี้จะถูกเคลียร์นะครับ ประมาณนี้นะครับ ถ้ามีการเคลื่อนไหวซีนจะถูกเคลียร์ โดยที่พอเคลียร์แล้วทุกอย่างก็จบรีเซ็ตใหม่นะครับ จะมีซีนด้านบนที่เป็นซีนที่คอยตรวจสอบว่า เราไม่พบการเคลื่อนไหวของมนุษย์หรือเปล่า ถ้าไม่พบให้หน่วงเวลาหนึ่งนาที แล้วก็ค่อยไปเปิดใช้งานซีนตัวเมื่อสักครู่นะครับ เปิดใช้งานซีนตัวนี้ขึ้นมาเพื่อนับถอยหลัง สอง นาทีแล้วค่อยปิดนะครับ พอผมมีการเคลื่อนไหวปุ๊บเนี่ย จะสังเกตว่าซีนตัวเนี้ยเขาเปลี่ยนสถานะตัวเองเป็น disable นะครับ มันก็จะค่อยๆสลับกันเคลียร์ทำงานเนี่ยครับ ซีนตัวนี้จะติดติดดับๆนะครับ ถ้าเกิดตัวเองเปิดขึ้นมาเมื่อไหร่ กลายเป็นว่าเขาจะต้องนับถอยหลัง สอง นาที เพื่อที่จะปิดไฟเหล่านี้ แล้วก็นับต่อไปอีก สิบห้า นาทีเพื่อปิดไฟห้องนั่งเล่นนะครับ จะเป็นลักษณะนี้ ผมใช้การประยุกต์เพื่อที่จะทำให้ได้ผลตามที่เราต้องการเป็นโจทย์นะครับ ถ้าเกิดคุณนั่งนิ่งๆเมื่อไหร่เนี่ย เขาจะเริ่มนับถอยหลัง ฉะนั้นคุณจะต้องเคลื่อนไหวให้เห็นชัดๆนะครับ พอเคลื่อนไหวเนี่ย พอเรา refresh ดู เขาก็จะ disable ตัวเอง สุดท้ายจะเป็นการ reset ไม่นับถอยหลังปิดแล้วนะครับ ผมใช้ซีนสองตัวในการควบคุมซีนตัวกลาง ซีนตัวกลางเริ่มเปิดขึ้นมาเมื่อไหร่จะนับถอยหลังปิดไฟ ปิดพัดลมเนี่ยนะครับ แต่ถ้าเกิดเรามีการเคลื่อนไหว มีการเคลื่อนไหวปุ๊บเนี่ย ตัวนี้ซีนตัวล่างเนี่ยครับ จะทำงานทันทีนะครับ ก็จะมีการเหลื่อมกันเล็กน้อยของการทำงานนะครับ ประมาณนี้นะ จะรู้สึกว่าเขาทำงานสลับไฟสลับมา จริงๆเราอยู่ในแอปเราจะมองไม่เห็นนะครับ ลองประยุกต์ใช้ดูเป็นไอเดียคร่าวๆที่ผมลองผิดลองถูกหามาเองเพื่อที่จะตอบโจทย์ requirement ตอบโจทย์ความต้องการของคนที่เจอปัญหาเดียวกันกับผมนะครับ ลองดูนะครับ ถ้าไม่แน่ใจหรือไม่มั่นใจคอมเมนต์เอาไว้ได้เลย เดี๋ยวผมจะรีบทดสอบแล้วตอบให้สำหรับคลิปนี้ขอบคุณที่รับชมนะครับ สวัสดีครับ